บิดติดเทรนด์วันนี้มาอยู่ที่งาน FutureEnergy Asia 2022 ที่ไบเทคบางนาค่ะ วันนี้นะคะมายจะพาทุกคนไปดูนวัตกรรมใหม่ที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมไทยของเรา ให้มีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนอุตสาหกรรมรูปแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมอัจฉริยะ ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม IoT แบบโซลูชันนวัตกรรมนี้จะมีประโยชน์ยังไง และมีความน่าสนใจยังไง ตามมายไปชมกันค่ะ
ในยุค Digital Transformation หรือว่ายุค 4.0 เทรนด์ของภาคอุตสาหกรรมก็คงจะหนีไม่พ้นการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้กับธุรกิจ เพื่อให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะ เรื่องของการรักโลกนะ ตอนนี้หลาย ๆ ภาคส่วนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ วันนี้ My b i t Trend และกรุงเทพธุรกิจ จะพาทุกคนไปดูนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาผสมผสานกับอินเทอร์เน็ต เกิดเป็นนวัตกรรมอินเทอร์เน็ตในรูปแบบ IoT Solution ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ล้ำสมัยแถมยังช่วยทำให้โลกของเรายั่งยืนอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่กับพี่แจ็ค Product Manager Medium Voltage ของทาง Schneider Electric ค่ะ พี่แจ็คสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทาง Schneider Electric มีนวัตกรรมอะไรน่าตื่นเต้นมาโชว์บ้างคะ
ครับผมในส่วนของผลิตภัณฑ์ Medium Voltage Product ในวันนี้นะครับ เราภูมิใจที่นำเสนอตัว Product นะครับที่เป็น Green and Digital Innovation นะครับคำว่า Green นะครับเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ Medium Voltage Product ณ ปัจจุบันนะครับ เราใช้ตัวแก๊สตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าเป็นแก๊ส SF6 นะครับ ชื่อเต็มของมันก็คือ Sulfur Hexafluoride นะครับ เป็นหนึ่งในแก๊สที่ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกตามเกียวโตโปรโตคอลนะครับ ซึ่งมันก็ใช้งานได้ดีแต่มันไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการพยายามที่จะลดการใช้งานของ SF6 ตัวนี้ลงให้น้อยที่สุด หรือว่าจะยกเลิกการใช้งานเลย เพราะว่า 1 กิโลกรัมของแก๊ส SF6 ตัวนี้ที่ใช้นะครับ ถ้ามัน leak ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ มันมีผลทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกเท่ากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราคุ้นกันอยู่เนี่ยเท่ากับ 23,500 กิโลกรัมของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เอาง่ายๆ 1 กิโลตรงนี้ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกเทียบเท่ากับคาร์บอนประมาณ 23 ตัน เท่ากับเราขับรถนะครับแล้วปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เราขับรถประมาณ 100,000 กิโลเมตร ถ้าเราแค่ปล่อย leak ไอ้ตัวนี้ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแค่ 1 กิโล
นวัตกรรมตู้สวิตช์เกียร์นี้จะต่างจากตู้สวิตช์เกียร์แบบเดิม
โอเค เนื่องจากว่าของเดิมเราใช้แก๊ส SF6 อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เราก็เลยมีการคิดค้นนวัตกรรมที่คิดค้นมาเป็นระยะเวลามากกว่าสักน่าจะเกิน 10 ปีแล้วนะครับ ก็เราก็ใช้ Pure Air
ค่ะ
เราใช้อากาศนี่แหละฮะในการที่จะมา แทนที่ของตัวแก๊ส SF6 ตัวนี้นะครับก็คือ Pure Air ตัวที่เป็นอากาศที่เราหายใจนี่แหละฮะแต่ว่าเราใส่ pressure เข้าไป แล้วก็มีเทคโนโลยีข้างในที่เราปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับในการที่จะให้มัน performance สามารถทดแทนตู้ที่ใช้แก๊ส SF6 ได้ และปัจจุบันเราประสบความสำเร็จในการที่จะมีนวัตกรรมตัวใหม่ตัวนี้ที่เป็น Pure Air อย่างที่บอกเนี่ยสามารถที่จะมาทดแทนตู้ของเดิมได้ โดยที่ performance ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขนาดตู้ก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับ footprint ในการติดตั้งก็ยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนได้และไม่ต้องปรับปรุงห้อง หรือว่าในอนาคตนะที่มีแผนใหม่นะครับ ห้องก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ ก็จะช่วยลูกค้าได้ในส่วนของการลงทุนต่างๆ แล้วก็เรื่อง sustainability นะครับ
แล้วตัว GM Air Set กับตัว SM Air Set เนี่ย มันใช้งานต่างกันยังไง
ตัวนี้มันเป็นตามเรตติ้งนะครับ GM Air Set เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า ใช้งานอาจจะเป็นพวก Heavy Industry ในโรงงานที่มีขนาดใหญ่ใช้ไฟมากกว่า ส่วน SM Air Set นะครับก็จะใช้ในลักษณะเป็นโรงงานที่เป็น Light and Medium ก็อาจจะมีใช้ไฟน้อยกว่านะครับ ตัว GM Air Set เนี่ยถ้าในศัพท์ของทาง Medium Voltage เราเรียกว่าเป็น Primary Switch Gear ก็คือ Switch Gear ที่อยู่ต้นทางใช้เรตติ้งสูงๆนะครับ rate current กระแสเยอะๆนะครับ ส่วน SM Air Set ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น Secondary Switch Gear นะครับมันก็อยู่ปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเหมาะอย่างที่บอกว่าเป็น Light and Medium Industry หรือว่าอาจจะอยู่ในอาคารที่เป็น Complex Building อาคารที่ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับก็จะใช้ตัว SM Air Set ตัวนี้ครับผม
สุดท้ายแล้วปลายทางการ ทำให้เกิดประโยชน์ของสองตู้นี้มันก็คือเหมือนกัน
ใช่ครับ ช่วยในการที่จะทำให้เป็น sustainability นะครับ สิ่งแวดล้อมยั่งยืน เราสามารถที่จะอนุรักษ์โลกได้ทำให้ไม่อุณหภูมิโลกไม่สูงขึ้นนะครับ
และนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ชิ้นแรกที่ทาง Schneider Electric ได้นำมาโชว์ให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตู้สวิตช์เกียร์แบบใหม่มีทั้งแบบ GM Air Set และ SM Air Set ค่ะ เป็นตู้สวิตช์เกียร์ที่จะเข้ามาช่วยทำให้โรงงานอุตสาหกรรมหรือตึกต่างๆ สามารถจัดการพลังงานได้อย่างยั่งยืน เพราะเขานะคะ จะช่วยลดการปล่อยก๊าซที่ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจกค่ะ และที่สำคัญมีซอฟต์แวร์ที่สามารถทำให้เราจัดการพลังงานทั้งอาคารได้จากทุกที่ค่ะ เรามาดูนวัตกรรมที่จะทำให้ตึกอาคาร อุตสาหกรรมกลายเป็นโรงงานหรือว่าอาคารอัจฉริยะ ด้วยระบบ EcoStruxure Building จากทาง Schneider Electric ค่ะ และไมค์ก็อยู่กับคุณวิรยุทธ์ผู้จัดการฝ่าย Solution ค่ะ คุณวิรยุทธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวิรยุทธ์คะช่วยเล่าเกี่ยวกับระบบแพลตฟอร์ม EcoStruxure อันนี้ให้ฟังหน่อย
ครับ โอเค เริ่มต้นจากคำว่า EcoStruxure นะครับ EcoStruxure คือ IoT Platform ครับนะครับ ก็คือ Backbone ที่เป็น IoT ที่เป็นอินเทอร์เน็ตสามารถ Connect เข้ามาในระบบได้นะครับ ปัจจุบันนี้ทุกๆ ระบบภายในอาคารเนี่ยจะเป็น IoT ทั้งหมดแล้วเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยในอาคารเนี่ยถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ EcoStruxure Building เนี่ยหรือเรียกง่ายๆ คือ Building Management System ระบบควบคุมอาคารอัตโนมัติ หรือระบบการจัดการอาคารอัตโนมัติ โดยใช้พลังงานให้น้อยที่สุดนะครับ เสียค่าไฟให้น้อยที่สุด พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยในอาคารเนี่ยไม่ว่าในระบบต่างๆ ระบบปรับอากาศนะครับ ระบบไฟฟ้า ระบบสุขาภิบาล ทุกคนพอทราบอยู่แล้วว่าในอาคารเนี่ยระบบปรับอากาศเป็นระบบที่ใช้พลังงานมากที่สุด ถ้าเรามีการ control หรือการ optimize load ในเรื่องของระบบปรับอากาศที่เหมาะสม เราก็จะช่วยประหยัดพลังงานในส่วนนี้ได้นะครับ
In case ในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะ ถ้าเกิดว่าโรงงานอุตสาหกรรมรูปแบบเดิม กับโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ระบบเนี้ยให้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมอัจฉริยะ ผลลัพธ์ที่แตกต่างมันจะโดดเด่นหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับโอเคถ้าพูดถึงในเรื่องของโรงงานเนี่ยผมขอแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนที่เป็น process control นะครับซึ่งตรงนี้เอง Schneider เราก็มีตัว process control สามารถที่จะปรับในการใช้งานเรื่องของ process control ได้ ส่วนในเรื่องของที่เป็น facility building หรือ industry building เนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้มาใช้ร่วมเหมือนกับการ building ได้ ในเรื่องของการประหยัดพลังงานในระบบปรับอากาศเป็นหลักนะครับ สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วในส่วนของโรงงานเนี่ย Schneider เรายังมี advisor อีกตัวอื่น ซึ่งไม่ได้โชว์ในวันนี้นะครับ เช่นผมยกตัวอย่าง เช่น machine ตัวนั้นเกิด shutdown เกิดเสีย ผมสามารถยกมือถือผมขึ้นมา ผมเปิดเป็นกล้อง แล้วผมส่องไปที่ตัว machine ตัวนั้น มันจะเลยบอกเลยว่าปัญหาคืออะไร และวิธีแก้ปัญหาคือ 1 2 3 จะมีซอฟต์แวร์ตัวนี้ด้วยครับ
เราสามารถ fix จากโทรศัพท์ได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ เช่นเบรกเกอร์มันทริปเราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเบรกเกอร์มันทริปเกิดจากอะไร แล้วเราก็ลองเปลี่ยน reset แล้วก็กด on เข้าไปใหม่ เราก็สามารถแก้ไขได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผม
เรามาดูที่ชาร์จ EV Solution สำหรับระบบอาคารกันบ้างค่ะ และมาอยู่กับพี่ท็อป Product Manager ค่ะ
วันนี้นะครับในโซนของ Building นะครับเราก็มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเราเริ่มตั้งแต่ Power Distribution นะครับจนถึงตัว EV Charger เลยนะครับ Schneider เองนะครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการพลังงานมาก เราไม่ได้คำนึงถึงเฉพาะตัวเครื่องชาร์จอย่างเดียวนะครับเรารวมไปถึงเรื่องของ Power Distribution ด้วยนะครับจะเห็นได้จากด้านหลังนะครับจะเห็นว่าเรามีเรื่องของ Power Distribution ที่เราเรียกว่า Busway นะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ busway นะครับตามจริงคล้ายๆกับสายไฟที่เราใช้งานอยู่นะครับแต่จุดเด่นของเขาคือในกรณีที่เรามีการวางแผนในอนาคตนะครับเราสามารถต่อขยายได้ วันนี้เรามี 10 ตัวนะครับพรุ่งนี้อยากจะเพิ่มอีก 10 ตัวเราสามารถต่อขยายได้จากตรงนี้นะครับแล้วเราก็ tap มันลงมานะครับทำให้การขยายที่เป็นง่ายมากเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลากสายใหม่เหมือนสมัยก่อนนะครับผมสิ่งสำคัญนะครับของในอาคารเองนะครับเราจะเห็นว่าพลังงานในอาคารเองเนี่ยมันมี limit นะครับมีข้อจำกัดนะครับว่าใช้ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการจัดการพลังงานนะครับ ตัว EV Charger ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ connect กับแพลตฟอร์มนะครับที่ช่วยการบริหารในการจัดการพลังงานได้นะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนวัตกรรมของเราเองเนี่ยนะครับเราก็มีสินค้าตัวใหม่เนาะเราเรียกว่าตัว EVLink Pro AC นะครับตัวนี้รองรับการ connected ที่ดีมากเลยนะครับ สามารถสื่อสารได้นะครับ มีระบบ Wi-Fi นะครับมี NFC ด้วย
สื่อสารยังไงคะ
สื่อสารยังไงโอเค การสื่อสารก็คือเราต้อง connect กับคนใช้งาน เวลาเขาจะมาใช้งานเราต้อง connect กับ mobile application เพื่อจะติดต่อกันว่าฉันจะมาชาร์จเครื่องนี้นะ
อ๋อ เหมือนจองคิวไว้ได้ด้วย
ใช่เหมือนจองคิวระบบจองคิวชาร์จเสร็จปุ๊บจ่ายเงินนะครับอันนี้คือการสื่อสารระหว่างตัวผู้ใช้กับตัวเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวนี้เองเนี่ยเรามี protection ที่ built in อยู่ข้างในแล้วนะครับทุกอย่างจะอยู่เก็บอยู่ในเครื่องนะครับมีความสวยงามหรือว่าเรื่องของการจัดการค่อนข้างง่ายนะครับติดตั้งง่ายติดตั้งเร็วนะครับผม
อย่างนี้ถ้าส่วนที่เป็นอาคารนะคะ ได้นำเครื่องนี้ไปติดตั้งก็สามารถมีการจัดการระบบผ่านโทรศัพท์ได้เหมือนกันเลย
ใช่ครับถูกต้องครับเราสามารถที่จะทำการจัดการทั้งการจองการจ่ายเงินทุกอย่างได้ผ่านตัวระบบแพลตฟอร์มแล้วก็ mobile application เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่อ๊อฟสำหรับข้อมูลมากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
เรามาดูนวัตกรรมที่เป็นซอฟต์แวร์จากเครือชไนเดอร์กันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนุนคะวันนี้ทางอาวิว่ามีอะไรมาโชว์บ้างคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอวีว่าเนี่ยเราเอาซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับ Data Management มานำเสนอค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในงาน Energy เนาะเราก็จะคุยทางด้านเกี่ยวกับว่าอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมที่ใช้ในอุตสาหกรรม Energy นะคะ ซึ่งอย่างนี้ที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นดูว่า Transformer ตอนนี้สถานะของมันเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรไหมอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับ Data Management เราสามารถดึงข้อมูลจากหลาย ๆ อุปกรณ์จากหลาย ๆ ระบบมาดูกันใช่ค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลที่เราดึงมาเนี่ยก็สามารถต่อยอดไปด้วยการใช้ predictive analytics ได้ด้วย ซึ่ง predictive analytics เนี่ยจะช่วยเราคาดคะเนว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะเสียเมื่อไหร่ เราจะได้มีเวลาเตรียมตัวซ่อมมันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่สรรสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมให้สามารถ
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ทำงานได้อย่างมีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
ใช่นอกจากสะดวกรวดเร็วปลอดภัย เราก็จะช่วยเขาเรียกว่าลดต้นทุนหรืออะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ
และเครื่องที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ คือนวัตกรรม Micro Data Center นะคะ เป็นตัวเก็บข้อมูล เดี๋ยวให้พี่โบช่วยแนะนำและเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
Micro Data Center คืออะไรอย่างก็นึกภาพง่ายๆครับ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับอาจจะเป็นแล็ปท็อปอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ให้มัน แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆ ในการประมวลผลข้อมูลเข้ามาเยอะๆ อย่างเราใช้ mobile banking เนี่ยข้อมูลจะถูกไปอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับมาแล้วก็จะส่งข้อมูลกลับมาที่มือถือเราอะไรประมาณนั้นก็คือเป็น Data Center แต่ปัจจุบันเนี่ย Data Center เนี่ยบางครั้งเนี่ยในองค์กรขนาดเล็ก ไม่จำเป็นต้องใช้ Data Center ขนาดใหญ่ เป็นห้องใหญ่ๆ ปัจจุบันเราก็เลยจะมีตู้อย่างเงี้ยนะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะ เก็บเซิร์ฟเวอร์นะครับข้อมูลจะเข้ามาสู่ที่นี่ แล้วตู้นี้เนี่ยก็จะมีเครื่องความเย็นคือแอร์ที่ใช้สำหรับห้อง Data Center โดยเฉพาะสามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นได้นะครับเพื่อที่จะ cooling ตัวเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะ ให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่มีเกิดความร้อน แล้วสามารถทำงานได้ปกติต่อไปนะครับตัวนี้เป็นลักษณะที่เป็นตู้ rack ขนาด 42U นะครับซึ่งเราก็จะมีตัว cooling คือแอร์อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีตัวเครื่องสำรองไฟฟ้าอยู่ข้างในให้ด้วยนะครับ เพื่อสำรองเวลาเกิดไฟดับหรือไฟตกไฟกระชากไฟเกินเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมไฟฟ้า แล้วก็สามารถเซิร์ฟเวอร์ทำงานได้อยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นนะครับ
ความทันสมัยของเขานี่คืออยู่ตรงที่มันสามารถผลิตความเย็นได้
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆ ตัวนี้จะเป็นชุดที่เป็น demo ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยเราจะตัว seal ตรงนี้ด้านหน้าทั้งหมดแอร์อากาศอะไรต่างๆ จะอยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นคล้ายๆเป็นตู้เย็นตู้หนึ่งนะครับ ที่มีเรามีหน่วยประมวลผลก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์ในการประมวลผลข้อมูลอยู่ข้างในนะครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นตู้เก็บ Data สำหรับองค์กรขนาดย่อมลงมาไม่ต้องใหญ่มากนะ
ใช่ครับตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าแบงก์มีสาขา อย่างสาขาบางทีเขาอาจจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ประมาณ3-4 ตัว แล้วใส่ตู้ rack อย่างนี้เขาต้องไปสร้างห้องอะไรครับ ซึ่งแต่ปัจจุบันเนี้ยถ้าใช้ตัวเนี้ยเขาไม่จำเป็นต้องสร้างห้องให้มันอยู่เลย เอาตัวนี้ไปตั้งอยู่ในภายในอาคารของเขาได้เลยทันทีนะครับ เป็นขนาดเล็ก
นวัตกรรมที่สามารถเข้ามาตอบโจทย์ธุรกิจขนาดกลางได้อย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็ยังมีตัวที่เป็นขนาดเล็กที่อยู่ด้านนู้นนะครับ นะครับ เป็นตัวนี้แขวนผนังได้นะครับเป็นตัวขนาดเล็ก แล้วก็มีระบบระบายอากาศอยู่ข้างในด้วยนะครับ ก็เหมาะกับองค์กรที่หรือออฟฟิศขนาดเล็กๆนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่สักตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้
เรียกได้ว่าเป็นตัวเก็บ Data ที่เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดกลางมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โบมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่ขอแนะนำนิดนึงนะครับ เนื่องจากเรามีตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูเรื่องของการบริการของเราด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมีทีมงานบริการเนี่ยคอยแนะนำให้อยู่ในด้านนี้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
และนี่คือ Service Plan Asset Management ค่ะ พี่แน่นสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พี่แน่นช่วยเล่าให้ฟังว่าอันนี้คืออะไรคะ
สวัสดีครับ ระบบใหม่ก็คือEcoStruxure Service Plan ที่เป็น Asset Management ตัวใหม่นี้คือเราไม่ต้องทำการเรียกแล้ว เราจะทำการติดตั้งเซ็นเซอร์เข้าไปที่อุปกรณ์ หรือว่าอุปกรณ์นั้นให้มันมีการระบบ Communication เพื่อที่จะดึงข้อมูลของอุปกรณ์นั้นๆ ขึ้นไปสู่คลาวด์ของ Schneider แล้วจะมีระบบ AI หรือว่าจะมีระบบที่เป็นEco เขาเรียกว่าเป็น Service Bureau ก็คือคนที่เป็น Expert ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดทุกวันเวลาให้อุปกรณ์ site นั้นๆของลูกค้าได้เลยครับ โดยอุปกรณ์ของเราเนี่ยติดตั้งตั้งแต่ทางตู้แรงสูง หรือว่าทางตัว ระบบ แรงดันต่ำก็คือ low volt พวกเบรกเกอร์ ACB ต่างๆ ลิงก์เข้าไปในระบบ แล้วเราก็มาเข้าสู่ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Asset Advisor เพื่อที่จะทำการมอนิเตอร์ทำการที่จะดูแลสุขภาพของอุปกรณ์ ตลอดจนอายุการใช้งานครับ
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าภาคอุตสาหกรรมได้มีการซื้อเครื่องนี้ไป ทางชไนเดอร์ก็คือเรียกได้ว่าดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็มีการ plan ให้ว่าเราจะต้องมีการซ่อมบำรุงอะไรยังไงเมื่อไหร่
ใช่ครับใช่คือเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูแลตลอดเวลาและรวมถึงเรายังมี ไม่ใช่ว่าแค่ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างเดียวเรายังมีส่วนของการที่เป็นพวก รายงานผล report สรุปให้ว่าในรอบ1ปีในรอบ contract นั้นๆอุปกรณ์ของทางลูกค้าที่ติดตั้งอยู่มีแนวโน้มจะเสียตรงไหนบ้างมีแนวโน้มใช้งานได้อีกเท่าไหร่มีประสิทธิภาพยังใช้งานได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่เราเป็นผู้ผลิตเราจะมีข้อมูลเชิงลึกเรามีคนที่รู้เชิงลึกเรื่องนี้เตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์แล้วก็ตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมมากๆเลยค่ะอย่างนี้วันนี้ไม้ต้องขอขอบคุณพี่แนนอีกนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรามาดูนวัตกรรมจากทาง Schneider Electric ที่จะทำให้บ้านของเรากลายเป็นบ้านอัจฉริยะกันค่ะ มาอยู่กับคุณกุศล Vice President Home and Distribution ของ Schneider Electric ค่ะ ด้วยนวัตกรรมของทาง Schneider Electric เนี่ยจะทำให้บ้านของเรากลายเป็นบ้านอัจฉริยะได้ยังไงคะ
ครับคือบ้านอัจฉริยะในมุมมองของเรานะครับของ Schneider เนี่ยก็มีหลาย ๆ แง่นะครับอย่างหนึ่งคือในแง่ของ ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตในบ้านของเรานะครับทุกอย่างจะเป็นระบบอัตโนมัติมากขึ้นนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างทำงานแทนตัวเรานะครับอีกมุมหนึ่งนะครับที่ทำให้บ้านอัจฉริยะนะครับอันนี้หลาย ๆ คนคงคุ้นเคยกันดีคือเรื่องของ รถ EV Charger ใช่ไหมครับรถที่เป็น EV รถไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็มี solution เกี่ยวกับ ตัวเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าตรงนี้อยู่ด้วย ตู้นี้นะครับก็คือตัว EV Charger นะครับเรียกเป็นภาษาไทยง่ายก็คือ เครื่องมือที่เราใช้ในการชาร์จรถไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะติดที่โรงจอดรถนะครับภายในบ้านนะครับแต่สังเกตว่า น้องไม้สังเกตไหมว่ามันไม่ได้มีแค่ charger อย่างเดียวนะเนี่ยที่เราเอาตรงเนี้ยไปเสียบกับรถใช่ไหม เพื่อการใช้งานได้อย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ข้างบนด้วย อุปกรณ์ข้างบนนี่ช่วยอะไรนะครับ เราเรียกว่า protection คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการป้องกันนะครับผู้ใช้งานให้ปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์ป้องกันที่อยู่ในนี้ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ป้องกัน ไฟกระชากนะครับป้องกันกระแสเกินป้องกันไฟดูดนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เพื่อให้สอดรับกับธีม Home of Future นะครับตู้ของเราเนี่ยนะครับนอกจากมีกำลังไฟที่เสถียรมีระบบความป้องกันที่เยี่ยมยอดแล้วเพื่อความปลอดภัยสูงสุดแล้วเนี่ยก็มีฟีเจอร์ในการ Connect นะครับกับแอปบนมือถือได้นะครับเพื่อดูสถานะการใช้งานต่างๆตรงนี้นะครับทางแอปมือถือได้นะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยของตัว EV Charger ของ Schneider ของเราเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบ้านแห่งอนาคตนะครับที่เรา ต้องการจะนำเสนอในของที่บูธของเราในงานวันนี้
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเทคโนโลยีนวัตกรรมจากทาง Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้าน Digital Transformation การจัดการพลังงานและระบบ Automation ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยตอบโจทย์สำหรับธุรกิจในยุค 4.0 และที่สำคัญเป็นนวัตกรรมที่จะทำให้โลกของเรายั่งยืนด้วยค่ะ